สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Exclusive Health Talk ครับรายการดีๆสาระมากมายเอาข้อความรู้ทางด้านการดูแลฟื้นฟูป้องกันส่งเสริมสุขภาพสำหรับประชาชนสำหรับบุคลากรสุขภาพทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะครับวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศของวันอสมแห่งชาติ 20 มีนาคมเป็นวันอสมทุกๆปีเราจะมีการมอบรางวัลสำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับชาติเลยทีเดียวนะครับและหนึ่งในนั้นนะครับที่จะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นอสมดีเด่นระดับชาติครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในสาขาส่งเสริมสุขภาพนะครับผมจะขออนุญาตเรียนแนะนำท่านผู้ชมรู้จักกับคุณบัวทองช่องงามครับอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับชาติสาขาส่งเสริมสุขภาพอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ มีความสุขดีตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะก็
ไหมครับ
ธรรมดาค่ะเพราะว่าเราก็ผ่านเวทีนี้มาเยอะเหมือนกันนะคะ
ธรรมดา ครับ
ก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวเองนะคะ
ครับ
ดิฉันนางบัวทองช่องงามนะคะเป็นอสม และตำแหน่งหนึ่งนะคะเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจนะคะก็ปฏิบัติหน้าที่อสมเนี่ยมา35 ปีนะคะแล้วก็
อ๋อ 35 ปีที่ทำงาน
35 ปีในการทำงานปฏิบัติหน้าที่ของอสมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เข้าใจครับว่าเวลาทำงานเนี่ยเราทำงานทุกด้านทุกสาขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ทุกสาขาค่ะ
นะครับ แต่ทีนี้เราได้รางวัลสาขาส่งเสริมสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะครับสาขานี้เขาทำงานกันยังไงฮะ
ค่ะ สาขานี้นะคะการส่งเสริมสุขภาพเราก็ไป ใส่ใจในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะเป็นแล้วก็พี่น้องในชุมชนนะคะเราเป็นอสมเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็พี่น้องในชุมชนด้วยในทุกๆวัยทุกช่วงวัยไม่ว่าตั้งแต่แรกเกิด
ครับ
จนถึงสูงอายุนะคะเราก็จะเน้นปีนี้เนี่ยเป็นปีห่วงใยสุขภาพผู้สูงอายุเราก็ดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ
ครับ ใช่ใช่
เป็นหลักเลยนะคะในปีนี้นะคะเราดูแลสุขภาพของบุคคลทั่วไปโดยเราใช้หลัก3อ2สในการ
ครับ ครับ 3 อ 2 ส
ใช่ค่ะ
นี่ตรงกับกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพของเราเลยนะครับ3
ค่ะใช่ค่ะ
อ 2 สเราเข้าไปทำงานมันต้องมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจาก สาขาเดียวกันในภูมิภาคอื่นๆเราถึงได้ระดับชาติมันต่างยังไงฮะ
ค่ะ ข้อความแตกต่างในเรื่องของการดำเนินงานเนาะ
ครับครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการดำเนินงานการส่งเสริมเราไปดูแลไม่ได้เป็นการไปแก้ไขแต่เราเป็นการไปส่งเสริมเพื่อให้ พี่น้องในชุมชนมีสุขภาพที่ดี
ครับ
ในการดูแลตนเองให้มีความสุขในการดำรงชีพแต่ละวันนะคะเพื่อไม่ให้
ครับ
เกิดโรคเกิดภัยโรคประจำตัวซึ่งทุกวันนี้โรคประจำตัวที่เข้ามา เยอะมากนะคะในโรคของหลอดเลือดสมองนะคะตรงนี้
มันเยอะ ครับ โดยเฉพาะยิ่งพวก NCD
ใช่โรค NCD โรคเรื้อรังนะคะซึ่งพบมากนะคะแต่ว่า
ครับผม
ตอนนี้ผลการดำเนินงานของเราที่ดำเนินงานด้านส่งเสริมสุขภาพเราควบคุมสามารถที่จะควบคุมในกลุ่มของพวกที่เป็นโรคเรื้อรังโรค NCD เนี่ยควบคุมได้ในระดับที่ไม่มีการเพิ่มจำนวนขึ้นนะคะ
ผมขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวหน่อย
ค่ะได้ค่ะ
นะครับคุณบัวทองเนี่ยมีครอบครัว
ค่ะเรียกบัวเฉยๆก็ได้ค่ะ
บัวเลย คุณบัวเนี่ยมีครอบครั
ค่ะ ค่ะ
วแล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพครอบครัวของตัวเองด้วยเพราะอสมเวลาประกวดเขาจะถามเรื่องครองตน
มีครอบครัว ค่ะ ใช่คลองตอนคลองคนคลองงาน
ครองคน ครองงานนะครับไอ้ครองตนเนี่ยมันต้องทำในครอบครัวดีก่อนใช่ไหม
ค่ะ คลองตนใช่ไหมคะคลองตนเราก็ต้องดูแลตั้งแต่ตนเองนะคะเราใส่ใจสุขภาพตนเองตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีนะคะตรวจสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินชีวิตเราก็ต้องยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงปฏิบัติตน
ครับ ครับ ครับ
ในการพึ่งตนเองนะคะแล้วก็ดูแลครอบครัวให้มีความอบอุ่นนะคะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันทำให้เรามีการทำงานที่มีความสุขนะคะไม่พะวงหน้าพะวงหลังเพราะห่วงเรื่องของครอบครัวแต่ถ้าเราทำงานตรงนี้แล้วครอบครัว
ครับ ครับ
เอื้อต่อเราและเห็นด้วยต่อเรานะคะครอบครัวไม่มีปัญหาไม่มีติดขัดการทำงานของเราก็ส่งผลมาจากความรู้สึกด้านจิตใจทำให้เรา ทำงานได้อย่างมีความสุขในการที่จะดูแลคนอื่นต่อไปในชุมชน
อ๋อเพราะพอเราครองตนเสร็จเราก็สามารถที่จะไปครองคนได้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมันก็ต้องเชื่อมสัมพันธ์กัน
ในพื้นที่เนี่ยมีอสมที่ทำงานด้วยกันมีอยู่กี่คนครับ
บ้านหนองมะแซวนี่มีอสม21คนค่ะ
บ้านหนองแซว
ใช่ค่ะบ้านหนองมะแซวเพราะว่าอันนี้จะดูแลพี่น้องในชุมชนบ้านหนองมะแซวอสมในหมู่บ้านเนี่ย21คนเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านใหญ่239ครัวเรือน
ครับ อ๋อ โอ้เยอะเนาะ
ประชาชนเนี่ยก็ 1,040 คนนะคะ
ครับ
1,040 คน
ครับ
เราก็มีอสม ที่ต้องทำงานร่วมกันนี้จำนวนให้เพียงพอต่อการดูแลรับผิดชอบในคุ้มที่เรารับผิดชอบในเขตครัวเรือนที่รับผิดชอบการแบ่งกัน
อืม
เป็นแบบดาวกระจายแบ่งกันตามสัดส่วนตามเป็น
อ๋อ เป็นแบบดาวกระจาย
ใช่กระจายไปให้ทั่วทุก
อืม
100% ในพื้นที่ในหมู่บ้านนะคะซึ่งมีการแบ่งการทำงานเนี่ยแบ่งออกเป็น8คุ้มการปกครอง
ครับครับ อืม
อสมก็จะแบ่งการทำงาน ในแต่ละคุ้มตามสัดส่วนที่
ครับ
เท่ากันให้ลงตัวนะคะเพื่อที่จะได้เข้าถึงการให้บริการของ
อ๋อ
พี่น้องในหมู่บ้านเนี่ยได้ครบทุกหลังคา
อืมนั่นคือครองตนเราก็พอแบ่งการทำงานครองคน
ประมาณ ครองคน ค่ะใช่ครองคนเนี่ยในด้านของการครองคนนะคะเราต้องมีจิตสาธารณะในการที่จะไป ดึงชุมชนเข้ามามี ส่วนร่วมในการทำงานและเราต้องเป็นผู้นำในเรื่องของการนำในเรื่องของด้านสาธารณะต่างๆด้านการเชิญชวน
ครับ
ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการออกกำลังกาย
ครับ
กิจกรรมการมีส่วนร่วมการระดมทุนอะไรพวกนี้ที่มาใช้ในการทำงานในหมู่บ้านนะคะ
อ๋อ ครับ
ไปถึงด้าน การครองงานนะคะครองงานเนี่ย เราก็จะต้อง เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการทำงานมีส่วนร่วมในชุมชนกับผู้นำทุกภาคีเครือข่าย
ทิ้งกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งก็ไม่ได้
ภายในภายนอกใช่ ใช
ต้องคลุกคลี่อยู่กับทุกกระบวนงานเลย
ใช่ใช่ค่ะต้องมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการตั้งแต่ เริ่มต้นที่ครอบครัวไปจนถึงหน่วยองค์กรในชุมชนองค์กรผู้นำคณะทำงานไปจนถึงภาคีภายนอกระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดซึ่งเราจะต้องมีส่วนร่วมตรงนั้นไปด้วย
อืม อืม อืม
และเรื่องของงานเราต้องรู้งานในชุมชน ทุกระบบ
ทีนี้ความต่างของเรากับคนอื่นที่เข้าประกวดมันจะต้องมีหลักจับว่ามันจะต้องมีอะไรที่โดดเด่นกว่าชาวบ้านครับไหมฮะมันมีหลักไหม ที่คุณบัวทองที่คุณบัวยึดเนี่ย่
ที เราเข้ามาในจุดตรงนี้นะคะก็
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า เรามีประสบการณ์การทำงานมายาวนานความมั่นใจในตัวเอง
ครับ อืม ครับ
ที่เราคิดว่าเราพอจะทำได้และสามารถที่จะไปแข่งกับคนอื่นได้
อื
ที่จะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นในผลงานที่เราทำมาในชุมชนในหมู่บ้านนะคะเราก็สามารถที่จะไปโชว์เพื่อที่จะ
ม
สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนตำบลในอำเภอเราได้แล้วนะคะ
อืม ความภาคภูมิใจที่สุดของการทำงานตั้งแต่เป็นอสมเท่าไหร่ครับ
35 ปีค่ะ
35 ปีเนี่ยคืออะไรครับพอจะยกให้มาดูได้ไหมว่าที่ภาคภูมิใจที่สุด
ความภาคภูมิใจของการเป็นอสมใช่ไหมคะความภาคภูมิใจนะคะเราก็ได้รับโอกาสและได้
ครับ
รับรางวัลเชิดชูเกียรติเป็นอสมดีเด่น ตั้งแต่ระดับอำเภอนะคะระดับจังหวัดมานะคะ
อ่า
แล้วก็มาครั้งนี้เป็นระดับภาคและสู่เป็นระดับชาติในปีแรกที่ได้รับรางวัลนะคะ
ระดับภาค ครับ อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ปีนี้ปีแรกเลย
ปีแรกที่ได้รับรางวัลระดับชาติครั้งแรกนะคะ
อ๋อแต่ระดับอื่นๆเคยได้
ระดับอื่นๆเคยได้ค่ะเคยได้มาแล้วแล้วก็พัฒนามาสู่การเป็นอสมดีเด่นระดับชาตินะคะ
อยู่นะ เคยได้ก่อนหน้านี้ ฟังแล้วขนลุกเนาะ
ค่ะ
ดีใจแทนคือดีใจแทนพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน
ก็ค่ะ
กลุ่มหรือหมู่บ้านหรือชุมชนที่ พี่บัวดูแลอยู่
ใช่ค่ะแต่ก็ความสำเร็จนี้นะคะที่ได้มาณวันนี้นะคะ
นะครับ
ก็มีผู้อยู่เบื้องหลังที่มี ส่วนผลักดันส่วนร่วมในการทำงานให้เกิดความสำเร็จ ของภาคีต่างๆก็ตั้งแต่จากท่านผู้ตรวจราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายแพทย์สาธารณสุขนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะคะและท่านนายอำเภอ
ครับ ครับ อืม
ท่านสาธารณสุขอำเภอผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงแล้วก็ภาคีต่างๆองค์กรองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ
ครับ
แล้วก็ในหมู่บ้านวัดโรงเรียนชุมชน
อ่า
แล้วก็สภาผู้นำชุมชน
ครับ
อสมในบ้านหนองมะแซวภาคีทุกท่านที่มีส่วนร่วม ทำให้เกิดกิจกรรมทำให้เราสามารถได้โชว์ต่อชุมชน อื่นได้ จนเป็นที่ประจักษ์
อ๋อ
จนได้รับรางวัลอันนี้ค่ะ
ปีนี้บอกว่าเป็นปีสำคัญ
ใช่เป็นปีของอสมไทยห่วงใยสุขภาพของผู้สูงอายุเป็นพิเศษค่ะ
เออ พี่วางแผนยังไงในการทำงานเรื่องผู้สูงวัยเราจะต้องทำอะไรบ้าง
เริ่มต้นนะคะ
ครับ
เราก็ต้องเข้าไปคัดกรองติดตามการ คัดกรองผู้สูงอายุ
ครับ
เพิ่มมากขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนเราอาจจะคัดกรองด้วยการใช้ กระดาษ paper แต่ณตอนนี้มีความทันยุคทันสมัยในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของสื่อการใช้แอปพลิเคชัน Smart อสม
ครับครับ Smart อสมเอ
ซึ่งอสมมีการพัฒนาตนเองเป็นอสมในยุค
อ
4.0 ยุค 5.0 ต้องขยับมาใช้สมาร์ทโฟนใช้ Smart อสมเป็นเครื่องมือการทำงาน
เออ ครับ
ของอสมทุกวันนี้ที่
แต่ก่อนยังงงๆอยู่เลยนะ
ใช่
หลังๆมาเราก็มาพัฒนามีแอปพลิ่เคชันขึ้นมา
ใช่ ใช ใช่
นะครับขนาดยุงเขายังทันสมัยยุงลาย
ค่ะ ใช่ค่ะยุงก็ยังยุงได้
<laughs> ของเราก็ต้องเล่นไลน์เล่น Smart อสม
ใช่ ใช่ขนาดยุงเนี่ยยุงตอนนี้ยุงก็พัฒนาตัวเองจนว่าแบบไม่กลัวคนแล้วนะ
ครับครับเออนะนะ
เข้าไม่กลัวยาไม่กลัวสมุนไพรไม่กลัวนู่นนี่นั่นเราต้อง
ครับครับ
สร้างนวัตกรรมเพื่อให้ทันต่อยุง
ครับ
ใช่อสมก็สามารถที่จะ มีความรู้ความสามารถให้ทันได้เหมือนกัน
ครับผมถามหน่อยปัญหาอุปสรรคที่เคยทำงานมาเรื่องใดที่เป็นเรื่องหนักใจมากที่สุด
ค่ะ ปัญหาอุปสรรคนะคะปัญหาอุปสรรคก็ต้องมีบ้างทุกพื้นที่ต้องมีแน่นอนนะคะ
ครับ เรื่องไหนครับที่หนักใจมากที่สุด
ปัญหาอุปสรรคในการทำงาน
ในการทำงานเรา ครับ
ในด้าน ปัญหาด้านสุขภาพ
เยอะขึ้นเหรอ
ในชุมชน เนาะเยอะในเรื่องของ พี่น้องอาจจะให้ความ
ร่วมมือ
กลัว
อ๋อครับ
เกรงในเรื่องของ การฉีดวัคซีนอย่างเช่นการฉีดวัคซีนโควิด
อ๋อ ไอ้ที่ผ่านมานี่เนาะไปเนี่ยครับ
ที่ผ่านมา พี่น้องกลัวว่าได้รับผลกระทบตามสื่อข้อมูลที่ได้รับการเสพอาจจะไม่ชัดเจนแล้วไป
ครับ ครับ
ถ่ายทอดต่อทำความเข้าใจไม่ตรงในเรื่องของการ รับข้อมูลมาเป็นภาพลบเชิงลบซึ่งเราอสมต้องไปแก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีชี้แจง
ครับอืม ครับ
ผลที่ ในเชิงบวกผลที่จะได้รับในเชิงบวกให้มากกว่าเป็นเชิงลบเพื่อที่จะไปต้านความคิดให้เขาได้มาร่วม เข้าร่วมกระบวนการในการส่งเสริมสุขภาพในเรื่องของการป้องกัน โรคโควิดในการ ให้ได้รับวัคซีนให้ได้ตามจำนวนตามเป้าหมายที่เรา วางแผนไว้อันนี้ใช่ใช่ใช่
แรกๆก็อาจจะกลัวเนาะ เรื่องของการฉีดวัคซีน
ครั้งแรกเนี่ยพี่น้องจะกลัวจะเกรงเราต้องใช้วิทยายุทธของอสมในการเข้า
มีวิทยายุทธด้วย
<laughs> ไปช่วยชี้แนะแนะนำให้กำลังใจให้เขาสามารถที่จะ
<laughs> ครับ
กล้าไปรับวัคซีนได้นะคะซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่อสมในแต่ละพื้นที่ก็จะประสบเหมือนกันนะคะใช่ในเรื่องนี้
ครับ ครับครับ ประสบ โดยเฉพาะยิ่งไอ้โควิดที่ผ่านมานี่ใช่ไหม 2-3 ปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะว่า
นะครับ
การเสพข่าวที่เป็นในเชิงลบว่ารับวัคซีนแล้วจะทำให้ ได้รับผลกระทบ ร่างกายจนถึงเสียชีวิตก็มีอะไรประมาณนี้
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าเราไม่ลองเราไม่รู้เราต้องเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างดิฉัน
ถามหน่อยเคยท้อไหม
ไม่ท้อค่ะไม่ท้อเราต้องมีความสุขกับการทำงานนะคะเราถึงจะผ่านกับอุปสรรคต่างๆได้นะคะเราต้องเต็มที่กับคำว่าจิตอาสาอาสาสมัครตรงนี้เราต้องภูมิใจและเราต้องทำด้วยความเต็มที่ ด้วยใจจิตสาธารณะของเราเราต้องแก้ปัญหาให้ผ่านให้บรรลุได้นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ
ในเรื่องนี้
นี่คือบุคคลเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของการดูแลสุขภาพคืออสมระดับชาติ
ค่ะ
เรามีความภาคภูมิใจพูดไปก็ขนลุกไปเลยเนี่ยได้คุยกับคุณบัวทองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะฝากอะไรให้ท่านผู้ชมหนึ่งที่อสมอยู่ที่กำลังชมเราอยู่ในขณะนี้หรือประชาชนที่เจ้าต้องดูแลสุขภาพอยากฝากอะไรฝากเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะขอฝากในนามของอสมนะคะซึ่ง เราเป็นอสม เราต้องทำหน้าที่ของเรา ให้ เต็มที่ให้ดีที่สุด ด้วยใจนะคะด้วยจิตสาธารณะด้วย รอยยิ้มนะคะเราเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเป็นผู้ที่จะไปดูแลในนามของหมอคนที่หนึ่ง
อืม
ที่เราจะไปดูแลเข้าถึงสุขภาพของผู้คนพี่น้องในชุมชน ทุกครัวเรือนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้คำแนะนำ ชี้ข่าวชี้แจงนะคะ แจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดี ในด้านงานสาธารณสุขให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบการทำงานของเราให้บริการเป็นที่พึ่งของพี่น้องในชุมชน
ครับ อืม
ก่อนที่จะไปพบหมอทางโรงพยาบาลนะคะเราก็ต้องสร้างขวัญกำลังใจให้พี่น้องเรา
โอเคได้แล้วครับ สุดท้ายจริงๆ
ด้วยรอยยิ้มนะคะ
คติประจำใจคืออะไร
คติประจำใจของดิฉันนะคะ
ครับ
ความไม่เจ็บไม่ป่วยคือความร่ำรวยด้านสุขภาพ
นี่ความไม่เจ็บไม่ป่วยคือความร่ำรวยด้านสุขภาพนะครับความรุ่มรวยด้านสุขภาพก็ได้ด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะที่เป็นคำขวัญประจำอสมนะครับแจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดี
แจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดี
ชี้บริการ
ชี้บริการประสานงานสาธารณสุข
ประสานงานสาธารณสุข บำบัดทุกข์ประชาชน
บำบัดทุกข์ประชาชนค่ะ
บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี
บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี
เหมือนคนคนนี้
เหมือนดิฉันนะคะ
<laughs> ครับผมเอาละครับต้องขอบคุณ
ก็ มีโอกาสได้ทุกคนนะคะ
ครับผมมีโอกาส มี วาระสำคัญจะไปเยี่ยมที่นู่นเลยนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดีมากมีปราสาทประกาศบานข้าวสารหอมพ่ร้อมวัฒนธรรม
ค่ะใช ใช่ขอบคุณมากค่ะ
นะครับต้องขอบคุณคุณบัวทองช่องงามเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลาของทางรายการ Exclusive Health Talk วันนี้หมดลงแล้วครับติดตามสาระดีๆกับรายการนี้ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนิตินันท์พันธวีจากกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ